โอ้ วันนี้เรามาทำอะไร
นี่แม่ใช้ค่ะ เบิ่งลูกแต่งโตมาแม่งามงาม มึงแม่ใส่มาแบก
นู่นครับ แบกดูกมัน นี่เห็นไหม อยู่หลังรถ ดูกมันอยู่หลังรถ นี่เราจะเอาไปส่งไหน
เอาไปสวน
เอาไปสวนนะ อู้ ทาง
สวนอยู่นู่นเขายิ่งเกตทางใหม่
ฮะ
เขาเกตทาง
เกตทางไว้
ทางใหม่
อ่ะ ยิง ยิง ยิงอันนี้ใส่กล้องหน่อย
เดี๋ยวมัน โอ้ย ยากเนาะ จะไปธุระ
เอานั่นมาไหม
เอายัง สิกินติ
บอ
บอ เขาจะให้ตังค์
นี่เราก็อยู่ข้างหลังบ้านเรานี่แหละ
อยู่แถวบ้าน
แถวบ้าน แถวในหมู่บ้าน
สวนใกล้บ้าน
สวนใกล้บ้าน
ไปตรงได้บ่
เราต้องอยู่ช่วยพ่อแม่บ้างครับ นานๆ จะได้ช่วยพ่อแม่ที ช่วยแต่คนอื่น คนอื่นน่ะช่วยได้
พ่อกับแม่บ่เคยซอย
พ่อกับแม่บ่เคยซอย
ขนาดยกถุงปุ๋ยเมื่อกี้นี่ แม่ยังยกเอง
เออ
นั่งเบิ่งเสย
อย่ามาตั๋ว ยกอยู่จ๋า
ไปถึงอ่ะ เพราะแม่บ่ได้มานำ เจ้าของเป็นคนยก
เดี๋ยวแม่ก็เข้าไปดู
แม่บ่เข้าไปดอก
มีแต่พ่อเข้าไป
พ่อบ่อยู่
พ่อเป็น FC อะ
พ่อไปประชุม
พ่อไปประชุม
พ่อกับแม่นี่งานราษฎร์งานหลวงหลายโพด
พ่อเป็นเทศบาลอะ ทำงานอยู่ในเทศบาล แม่ก็ อสม. ทำงานตัวเองด้วย ทำงานเหมือนลูกเลยครับ
เป็นผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วย ลูกก็ทำงานตัวเองด้วย ทำงานกู้ภัยไปด้วย ถ่ายคลิปตัวเองไปด้วย
รถ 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 รถ
ไปเลย
รถ
โอ้ยหนอ ถ้าไม่ไปจะได้ไปตอนไหน รถขับปันเตา
ปันเตาอะไร เผื่อมันเห็นรถเรามันรีบเหยียบเนาะ ถนนแดง ขี่ค่อยๆ นะมัน
เฮ้ย มันไงหมดแล้ว
โอ้ ดูข้างหลังแหม
เป็นหยัง
ไม่ บ้านเขา
บ้านเขาแล้วลมไปทางไหนตัวเองไม่ดู
เอาจักแล้วเนาะ นี่ตรงนี้ก็ร้านค้า เขาสิด่า
เขาจะผ่อนตัวเนาะ
สิด่าหัวเอาแล้ว
เขาจะด่าหัวเอา แล้วก็เบรกจะเนาะ มันจะเป็นอย่างอย่างมอนี่ ตัวตัวตัว
วันนี้ทำงานแลกเงินกับแม่
สิได้จักบาทว่า แม่สิให้จักบาทว่า นี่มันหมดบ้านคนแล้วเราก็จวดตัวนี้
วัด โอ้
ยัง
มันคือไงเถอะล่ะ คน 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 <laughs> ก็ยืนมองเต็มเลยอ่ะ
ที่รักเหรอ
กลับมาบ่ได้แล้ว <laughs> ต้องเปลี่ยนทางใหม่แล้วเด้อ
บอบอบอ โทษทีเด้อรักเอ้ย
ทางเข้าสวน
ฟ้าว ฟ้าว
โอ้ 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 โอ้
โอ้ย รถน้ำแข็งดิ โทษ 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 ผมฟ้าว ผมเจ็บขี้
บ่แม่นต้นมันแม่เหี่ยวเบิดละติ
เออ อีหลีจ้า ฮะ เหี่ยวแล้วล่ะ ใช้มาเบิ่งคอกหมู
เขาแอบให้เรา
ไม่ไปทางไหนนี่
นี่เลี้ยวนี่
ไหน เอ้า ต้นยางตัดหมดตั้งแต่เมื่อไหร่นี่
ตัดแล้ว ตอนแรกยังไม่หมด ตอนแรกยังเหลือไว้ แล้วทีนี้เขาบอกว่าเขาขาดทุน พ่อก็เลยบอกว่าขาดทุนยังใส่มาตัดออกไปเบิดโลด
ใครบอกว่าขาดทุน
คนมาตัด คนมาเหมาอ่ะเนี่ย
เอ้า ใครอ่ะ
มีใครดีแบบนี้ไหม แบบว่ามาเหมา เหมาไปแล้ว บ่ฮู้จักบาท ราคาบ่ฮู้
บอกว่าขาดทุน
บอกว่าได้กำไรอยู่ 2-3 พัน พ่อก็เลยบอกว่าจังซั่นก็มาตัดเอาที่มันเหลือ ที่เหลือไว้นะ เขาก็เลยมาตัดออก มันก็เลยหล่นๆ อันนี้ก็เป็นคอกหมูเรานะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นสระน้ำที่จารย์ออสมาขุดตอนนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนยางเรา ตัดออกหมดแล้ว เพราะว่าเปลี่ยนคนกรีดเยอะบ่อย แล้วก็หน้ายางมันเสียนะพี่น้อง หน้ายางมันเสียแล้วที่นี่ มันบางต้นก็ตายไปเลย ก็เลยตัด ก็เลยเหลือไว้แค่นี้ อันนี้ก็จะเป็นทางนะคะ โอ้ วันนี้ช่างเอี่ยวโดนแม่ใช้ แม่บอกว่าให้ไปตรงเลย ไม่ต้องเลี้ยว
เออ คือบ่เลี้ยวเลย
ตรงนี้เป็นทางเขากรีดใหม่ แล้วฝั่งข้างล่าง ฝั่งข้างล่างนู้นเราก็ปลูกมัน
เอาแล้วเราจะกลับรถยังไง
ทางมันไม่ทะลุเส้นนู้นเหรอ ทะลุบ่ได้ติ
แล้วแม่บอกว่าให้เอาไว้ตรงไหน
แม่บอกว่าเขามาจากเลี้ยว นี่เอาไว้หม่องนี้โลดนี่ นี่หม่องฮ่มๆ นี่
ไม่ แกบอกว่าให้ไว้ตรงไหน
ไว้นี่ล่ะ จอดตรงนี้แหละ
แม่นบ่จ๋า
แม่น แม่บอกว่าให้เอาไว้นี้ นี่เดมันเหลือแค่นี้เนี่ย ปลูกใกล้จะเสร็จ นี่หมดเหลือบ่กี่หล่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหลืออยู่เจ็ดหล่อง ถอย
เฮ้ย สิกลับรถจังไง
ก็เอาลงก่อนค่อยกลับ
ลงก่อน ไว้ตรงนี้มันก็ตากแดดตัวเนาะ
เอานี่แหม ฮ่มๆ นี่แหม นี่น่ะ
เออ ฮู้อยู่
แล้วไล่ลงทำไม เอ้า จะไปยังไง อุ้ย มด วันนี้โดนแม่ใช้ โว้ ขี่ดีๆ แน่ อยากสิบอกว่า พอ ดูอะ อยาก ตัวเองอะ ทำน้ำแม่หก
ไหน
กระติกน้ำเหี่ยอยู่ทางหลัง
หกตัวไหน
ไปเก็บลงเลย ไม่มีใครช่วยแล้ว เหี่ยบ่
มีดเหรอ
มีดแม่ก็บอกว่าให้เอาไว้นี่
ตรงนี้แหละ
เออ ในกระติกน้ำแล้วเอาไว้ใส่
นั่นนี่
สีชมพูไหม <laughs> โดนใช้มาแบก <laughs> ปลูกพร้อม แม่บอกว่าให้ปลูกนำ
ฮะ
แม่บอกว่าให้ไปปลูกนำ ปลูกเป็นบ่
โอ้
เอาหัวขึ้นหรือเอาตาลง <laughs> เอาตาขึ้นหรือเอาตาลง ตัวเองเคยปลูกมันไหม
บ่ มีดเอาออกหมดทุกอย่างเลยใช่ไหม
แม่น แม่บอกว่าเอาออกเบิด โอ้ เดี๋ยวก็หัก แม่จะขี่มอไซค์ตามมา อะไร น้ำกินได้นั่นนะ
เออ
<laughs> เย็นไหม <laughs> ดูว่างยางแม่เฒ่าอีก เอามือ <laughs> ทำไมไม่เอาแก้วตัก แม่เอ้ย แม่มาเบิ่งเด้อ ถ้าแม่มาดูคลิปนี้นะ แม่สิกล้ากินน้ำบ่ <laughs> โอ้ย หยอดสปอนเซอร์ไว้ให้อีก พอแกมาสองคน แล้วยัง เอาแก้วน้ำลงมาคืนเด้อ
แตงโม
แตงโมเอาไปไว้บ้านตัวเนาะ
ซื้อแม่เหนื่อยไง
บ่ ไปไว้บ้าน แม่ขี่มอไซค์มาสิ เราขนกลับยังไง
ห่วย สิมาหาบติ เบอร์ดี้ หนึ่งในใจคุณ คุณไม่รู้ แต่ผมรู้ เพราะว่าผมกิน
<laughs> โฆษณาต้องเข้าแล้วเนี่ย เบอร์ดี้
โฆษณาต้องเข้าแล้วครับ เบอร์ดี้ ไม่รู้ว่าเขาพูดยังไง แต่ผมก็ชอบกินนะ
กินกาแฟทุกวันอ่ะ อ๋อ อ๋อ มดกัด
รสนี้เป็นรสนมที่อร่อยมาก
มั่ว ปกติกินแต่สีเขียว อ่ะ แล้วใครนู่นสองคนนู่น อ๋อ เขาขุดมันทางพุ่น พี่เหี่ยวทำอะไร ต้นยางเขาสิตาย เฮ้ย โอ้ย น้ำยางมันจะเต็ม อาหารกล้องนะ นี่ อันนี้ชุดเรามาทำงานนะคะ
เสียบยังไง
จะไปหาเห็ดถอบมันสิว่าเกิด
เดี๋ยวขอสักสามต้น
นี่ มันต้องไล่ตรงจากฝั่งนู้นสิ <laughs> ช่างเหี่ยวจะปลูกมัน ในหัว ในเขา ไหนขึ้นไหนลง ไหนเอาให้เบิ่งก่อน <laughs> ไหน อันไหนขึ้นไหนลง
เดี๋ยว
<laughs> ดูนะคะ เดี๋ยว ห่างโพด ใกล้โพด เสียบลงไปเลิกๆ ที่มันจิ้มอย่างพี่เหี่ยว อันนั้นตามันลง เต็งเสียบตาลง
หยังอย่าไปเฮ็ด
ตามันลง
ตามันลงจังไหนตา
นี่มันไม่เกิน บ้าติ
เขาดูอ่ะ เขาเองก็ไป
บ้าบ่ แม่สิด่าหัว
วางสิลูกแม่ วางสิลูกแม่ เฮ้ย นี่แหละ พอ เดี๋ยวแม่จะว่ายังไง
เบิ่งเขมรปลูกมันเด้อพี่น้อง
ไปแล้ว บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวค่ะ บ๊ายบาย อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มาทำงานช่วยแม่ แม่ใช้ บ๊ายบาย พี่เอี๋ยว บ๊ายบาย